โน่นสิ เจ้ากระต่ายน้อยกำลังทำอะไรอยู่นะ มันกระโดดไปมา มันตีลังกา มันใช้จมูกดมแล้วกระโดดไป มันจะไปไหนนะ อ๋อ มันคงจะไปหาแม่กระต่ายละมั้ง
กระต่ายตัวน้อยกระโดดอย่างสุขใจ กระต่ายตัวน้อยกระโดดโลดแล่นไป ตัวหนึ่งโดดเร็ว ตัวหนึ่งช้า โดดเล่นไปมา ตีลังกาแล้วกลับตัว มันจึงแสนรู้ หูฟังเสียงไว้และเมื่อมันจะไปไหน ใช้จมูกดม กระโดดไปรอบๆ เร็วกระโดดสิกระโดด โดดโดด โดดโดด ขึ้นลง ขึ้นลง หนึ่งสองสามโอ้เจ้าผู้ยาวกระต่ายตัวน้อย กระต่ายตัวน้อยกระโดดอย่างสุขใจ กระต่ายตัวน้อยกระโดดโลดแล่นไป ตัวหนึ่งโดดเร็ว ตัวหนึ่งช้า โดดเล่นไปมา ตีลังกาแล้วกลับตัว มันจึงแสนรู้ หูฟังเสียงไว้และเมื่อมันจะไปไหน ใช้จมูกดม กระโดดไปรอบๆ เร็วกระโดดสิกระโดด โดดโดด โดดโดด ขึ้นลง ขึ้นลง หนึ่งสองสามโอ้เจ้าผู้ยาวกระต่ายตัวน้อย
หน้าไปนะไปส่งแกปีนไป โอเค